สวัสดีค่ะ มาหลบฝนกับไชน่าค่ะ หนาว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  อีหล่าสวัสดีท่านผู้ชมยัง บรรยากาศหนาวหนาวฝนตกนะคะ ให้ใส่นะท่านผู้ชมเลยลูก อยากเห็นท่านผู้ชมไหม อยากเห็นท่านผู้ชมไหมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เข้าบ้านไปเอาอาหารให้ไชน่า หน้าหนาววะลูกหนาวค่ะ เราต้องเดินไปอีกด้านหนึ่งค่ะพี่น้อง พาไชน่าออกมาทำภารกิจนะคะ ฝนตกแห้ง มื้อเช้าหนาวหนาวแต่ฝนบ่ตกเด้อ พอมาเป็นกลางวันน่ะพี่น้องฝนเริ่มตกลงมา ผสมหิมะน้ำนิดหน่อยอะค่ะพี่น้องค่ะ หนูชื่อไชน่าค่ะ โอ้หนูเป็นหวัดโอ้ยละเป็นหวัดอะสั่งโอ้ยขี้มูกลูก ไชน่าเขามีความสุขนะคะ มีคนดูแลประจำนะคะโอ้ยเนาะ บรรยากาศแบบนี้นอนกอดไชน่าได้ไหมไม่ได้ หนูอยากนอนคนเดียว เหรอ ไชน่าฟังไม่ตายรู้เรื่องอยู่เด้อ จะเอ๋ จะเอ๋ วันที่ฝนตก แม่วันไหนจะเข้าบ้านแม่หนูหนาวแล้ว ฝนมันยังตกแห้งอยู่ลูกเอ้ย ฝนยังตกแห้งอยู่ มานั่ง หลบฝนที่ พักศาลา ศาลาพักใจ ไม่ได้เดินออกกำลังกายเลยวันนี้นี่ ไม่ไปเดินไกลได้เลย ไปไกลไม่ได้ฝนตกค่ะ หนาวค่ะ ไชน่ายิ่งไม่ค่อยมีขนอยู่ ขนสั้นแทบจะบ่มีค่ะพี่น้อง ไปแล้ว มันสิตก มันสิตก ไปขึ้นบูเด็ดเขา ไปขึ้นโต๊ะเขายังนั่นลูกเอ้ย ขึ้นโต๊ะเขายังนั่น ไปขึ้นโต๊ะเขายังนั่น หนูหนาวค่ะ จะลื่นตกได้นั่นใช่น่ะ นี่เป็นที่ปิ้งย่างบาร์บีคิวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรากินสังสรรค์กันข้างนอกนะคะ โอ้ย ฝนตก หนาวคักหนาวแน่ แล้วฤดูหนาวพร้อมกับพี่น้อง มันไม่มีความร้อนเลย มีแต่ความหนาว แล้วก็บวกฝนด้วย Vi går, vi går in. ไปแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมนะลูก ไปแล้วนะคะ ต่ายจะพาไชน่ากลับบ้านก่อนนะคะ ต้องเดินเร็วๆ หลบฝนค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ Hej då ไชน่า ไปละ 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 โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย